ส่วนผสมก็คือน้ำปลาหนึ่งขวด มี เจ็ดร้อย มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็น้ำพริกเผา ครึ่งกิโลนะ สิบหก ออนซ์เนี่ยครึ่งกิโลนะครับ ก็เอามาปั่นกัน เวลาปั่น ลุงอยากจะให้ใส่น้ำปลาลงไปก่อนนะครับ น้ำพริกเผามันจะได้อยู่ข้างบน เวลาปั่นเครื่องจะได้ไม่ติดนะครับ เพราะว่าน้ำพริกเผา จากเมืองไทยมาที่อเมริกาเนี่ยมันจะนุ่นเหนียวนะ เครื่องมันจะติดก่อนครับ ก็ปั่นไปให้ละลายให้เข้ากัน คือไม่ต้องปั่นนานนะครับ ถ้าปั่นนานเดี๋ยวจะออกสีขาวๆเป็นกระเทียมนะ ปั่นแค่ให้ละลายเข้ากันเท่านั้นก็พอแล้วนะครับ แล้วเวลาเราใช้เราก็ค่อยเอาไปตัก ใส่อีกทีหนึ่ง มันจะไม่นอนก้นแล้วครับ มันจะนอนก้นต่อเมื่อเราเอาไปอยู่ในกระปุก ก่อนที่เราจะเอามาใช้เนี่ยเราเขย่าก้นหน่อยนะครับ จะได้ เข้ากันดีนะ โอเค ก็ปั่นแบบนี้นะครับ แต่ไม่ต้องดูตามคลิปนะครับ ในคลิปของลุงทำเยอะ แต่ลุงก็ย่อให้แล้วนะครับ น้ำปลาหนึ่งขวด เจ็ดร้อย มิลลิลิตร แล้วก็น้ำพริกเผาละเอียดเนี่ย หนึ่งถุงครึ่งกิโลนะครับ อันนี้ลุงชั่งมาแล้วของลุงเนี่ยลุงชั่งมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่ต้องทำตามลุงในคลิปนะครับ เพราะในคลิปมันเยอะนะ ลุงย่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไปใช้กันได้เลยครับผม ถ้าทำไปแล้วมันเป็นยังไง ก็ถามลุงได้ สอบถามได้ตลอดเวลาครับ
ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็เริ่มจากการเอาหม้อไฟมาตั้งนะครับ ที่ร้านลุงมันจะมีน้ำซุปอยู่แล้วนะครับ เราก็จะใส่น้ำซุปหนึ่งกระบวย สามร้อยหกสิบ มิลลิลิตร นะครับ น้ำซุปหนึ่งกระบวย ไม่ต้องน้ำซุปน้ำธรรมดาก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีน้ำซุปก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาน้ำธรรมดาใส่ลงไปเลย ตามด้วยกะทิหนึ่งกระป๋องก็ สี่ร้อย มิลลิลิตร นะครับ เอากะทิใส่ลงไปเลยยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ขอให้เป็น สี่ร้อย มิลลิลิตร นะครับ เพราะมันจะพอดีกับหม้อไฟของเรานะครับผม สำหรับร้านอาหารก็คงจะรู้นะครับ หม้อไฟเป็นยังไง แล้วเราก็มาเตรียมรากผักชี ข่าแห้งนะครับ อเมริกาหาข่าสดยากครับ มันหาไม่ค่อยได้หรอกครับข่าสด ถ้าเจอก็แพงมากนะครับ รากผักชีตะไคร้ใบมะกรูดข่าครับ เตรียมใส่ ในหม้อ เอ่อ น้ำที่เราต้มข่าเมื่อตะกี้นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่กันนะครับ จะใส่ตอนไหนก็ได้ แล้วเราก็มาปรุงน้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะนะครับ ผงชูรสนิดหน่อย แล้วน้ำซอสที่ทำเมื่อกี้นี้นะครับ เนี่ย ซอสต้มข่า สามกระบวยเล็กๆนี่เท่ากับ สี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ ใส่ลงไปในหม้อเลยนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ใส่ใบมะกรูดข่าใบมะกรูดรากผักชีลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็ไปเอาไก่เอาเห็ดมาใส่ ไก่ของร้านลุงใช้ไก่เนื้อนะครับ ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะไม่ใช้กระดูกนะครับ ใช้กระดูกไม่ได้ครับ เมืองนอก เอ่อ ฝรั่งเขาจะติดคอนะครับ ใส่เห็ดใส่ไก่ลงไปตอนนี้เลย ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดก็ใส่ได้นะครับ เพราะว่าไก่เราสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ไก่ลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยเห็ดใส่ลงไปได้เลย ก็เดี๋ยวพอสุกแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ คนให้เข้ากัน แล้วปล่อยให้เดือดนะครับ แล้วเราก็หันมาปรุงหม้อไฟกันครับ เอาสเตอร์โน่ใส่ในหม้อไฟเลยครับ คือหม้อนี้ลุงให้ลูกค้าเลยนะครับ ทำแล้วก็ให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ใส่น้ำมะนาว แปดสิบ มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ใส่น้ำพริกเผานะครับ เอาแต่น้ำน้ำมันพอนะครับ เดี๋ยวจะเผ็ดไปนะครับ ถ้า ถ้าใครลูกค้าสั่งเผ็ดเราก็จะใส่พริกลงไปด้วยเยอะๆหน่อยนะ น้ำมะนาวถ้าเกิดมันเปรี้ยวไปก็ลดลงได้นะครับ เพราะว่าคนที่นี่เขากินเปรี้ยวนะครับ ที่ลุงใส่เยอะเนี่ย เพราะเขากินเปรี้ยวนะครับ เสร็จแล้วเราก็เทลงหม้อได้เลยครับ ต้มข่าไก่ก็มีเท่านี้เองนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะใช้ไก่กระดูกก็ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นไก่กระดูกก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันทำแบบนี้เลยนะครับ ก็เสร็จแล้วครับ ต้มข่าไก่ของลุงศักดิ์ Channel นะครับผม
เอฟ ซี ทั้งหลายกำลังใจที่ให้จดจำขอฝากกดไลค์เป็นแรงใจและกดติดตาม
รายการสุดท้ายเป็นการสาธิตกล้วยทอดและเผือกทอดจากเชฟลุงศักดิ์ที่นอกจากจะเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยไดมอนด์บาร์บีคิวเมืองแรนโชคูคามังกายังเป็นยูทูบเบอร์ด้านอาหารที่มียอดวิวหลักล้านอีกด้วย
แล้วปกติที่ร้านเนี่ยมีอันนี้อยู่ในเมนู
มีตลอดเวลา
อืมอันนี้เป็นเมนูที่ขายดีที่สุดที่ร้านไทยไดมอนด์